สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมเกี่ยวกับ Free Fire คุ้มเติมถูกแต่ได้เพชรเยอะๆร้านนี้เลยครับร้าน Melo Top Up ครับเกี่ยวกับการเติมเกม Free Fire แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมายครับเพียงส่ง ยู ไอ ดี ก็สามารถเติมได้แบบง่ายๆเลยนะครับใครที่สนใจนะครับคลิกลิงก์แฟนเพจใต้คลิปนี้หรือใครสะดวกทางไลน์ครับก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยแอด Melo Top Up นะครับอย่าลืมใส่แอดด้วยนะครับร้านเขานะครับเติมไวเติมถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้อง Melo Top Up นะครับผมไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอนนะครับผมสบายใจได้ครับสำหรับใครที่อยากจะดูสตรีมอุ้มเมอร์แบบสดๆ สามารถตามมาได้ที่แฟนเพจ เฟสบุ๊ค อุ้มเมอร์สตรีมทุกวันเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ หรือว่า ห้าโมงครึ่งนั่นเองนะครับทุกคนครับ และยังมีกิจกรรมนะครับรับเพื่อนทุกสิ้นเดือนนะครับสำหรับแฟนตัวยงด้วยนะครับ มาดูบ่อยๆก็จะได้ยศนะครับ แล้วก็รับเพื่อนในเกมไปนะครับ ประมาณนั้นเลยนะครับผม เดี๋ยวผมจะรออยู่ที่เฟซนะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้นะครับผม สวัสดีครับทุกคนวันนี้เนี่ยผมก็จะมาไต่แรง สามพันแปดร้อย แต้มนะครับโดยการไม่ใช้ยาสักกล่องเลยนะครับมาดูซิว่าจะรอดหรือเปล่านะครับซึ่งมันมีน้องคนนึงนะครับเมนมานะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาจัดให้น้องเขานะครับก่อนที่เพื่อนๆจะเข้าไปดูคลิปนี้ครับผมขอเพื่อนๆคนละหนึ่งไลค์หนึ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับใครที่กดแล้วก็ขอบคุณมากๆนะครับผมเยอะๆไปเลยนะครับผมส่วนตารางในการลงคลิปของเรานะครับในช่วงเปิดเทอมเราก็จะเปลี่ยนใหม่นะครับจันทร์ถึงศุกร์นะครับเราก็จะลงเวลา สิบหกนาฬิกาครึ่งเป็นต้นไปนะครับเสาร์อาทิตย์เนี่ยก็จะเป็นแปดโมงเช้าครึ่งเป็นต้นไปนะครับประมาณนั้นเลยนะครับส่วนเวลาสตรีมนะครับก็จะเป็น สิบเจ็ดนาฬิกาครึ่งนะครับของทุกวันเลยนะครับทุกคนโอเคนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยจะได้เลิกเรียนนะครับแล้วก็พักผ่อนนะครับแล้วก็ค่อยมาดูสตรีมกันนั่นเองนะครับผมโอเคเกมนี้เดี๋ยวผมก็จะโดดที่เกาะแก้วแล้วกันนะครับคือต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ได้เรียกว่าเกาะแก้วนะมันเป็นชื่อเมืองอะไรสักอย่างนี่เลยครับส่วนยางามินะครับมันก็เรียกยากนิดนึงนะฮะ ผมไม่อยากจะโดดต้นเครื่องนะเพราะว่าถ้าลงใส่ต้นเกมเนี่ยผมตุยแน่นอนนะครับเพราะว่าเราห้ามเก็บยาเด็ดขาดนะฮะห้ามใช้ยาเลยนะครับแต่เราจะใช้พวกกัญชาได้นะครับโอเคลงฟาร์มของกันก่อนนี่นะครับกัญชาก็คือแบบเวลาเราวิ่งนะครับมันก็จะเพิ่ม อี พี ของเรานั่นเองครับทุกคนนะ โอเค เพราะว่าถ้าผมไม่ใช้เจ้าตัวนี้คือผมตุยแน่นอนนะหาปืนก่อนทุกคนมันมีตัวลงด้านหน้าเรานะครับ ยาเนี่ยเราห้ามเก็บเด็ดขาดนะครับ พี เก้าสิบ กับสกาวะ มันต้องรอดเหรอวะมันต้องรอดเหรอวะทุกคนว่าจะรอดหรือเปล่าอันนี้เป็นการดันแต้มด้วยนะครับบอกเลยว่าตึงจัดๆครับแรงกำลังตึงในช่วงนี้ผมบอกเลย เฮ้ยมีคนเดินด้านหน้าใช่ป่าวะนะ สโคปดูก่อนนี่ฮะเฮ้ยใช่จริงด้วย ไอเราก็นึกว่าเงาเนี่ยฮะ พอดีว่าด่านนี้เนี่ยมันชอบแบบว่ามีดอกซากุระหลอนผมนะ เดี๋ยวผมวิ่งชาร์จเลยนะฮะจังหวะนี้ต้องใส่แล้วแหละ เขาอยู่ตรงบ้านด้านหน้าครับ วิ่งใส่เลยแล้วกันครับไม่รอเลยนะ สวัสดีครับเพื่อนใจเอ๋โปอุ้ยโดนหัวอ้าวแตกอุ้ยสองเมตรเองนะเมื่อกี้ แม็กเจ็ดโดนหัวนะครับตุยเลยนะ เออว่ะดีดี อันนี้เราห้ามเก็บยานะครับคอนเทนต์ของเราในวันนี้ <laughs> มันจะรอดหรือเปล่าวะเนี่ยผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกันนะฮะก็ถือว่าเป็น challenge ที่แบบว่าน่าตื่นเต้นนะครับในการเก็บ rank นะเดี๋ยวผมซื้อ เอ็ม โฟร์ ก่อนนะฮะไม่ใช่ดิเขาเรียกว่าอะไรนะ เอ็ม โฟร์ Chip นะครับเพราะว่าผมจับเลเวลให้มันนะ จะได้เป็นเลเวลสามนะครับจะได้แบบว่าลั่นรัวๆนะครับแล้วก็เพิ่มอัตราการยิงด้วยนะ โหเรียนอย่างเยอะโหยาเยอะจัดอะทุกคน ทำไมตอนนี้ผมอัดคลิปสอนไต่แรงไม่มีวะ มาเจอคลิปแบบปกติอะ อุ้ยเสียงคนเดินอุ้ยด้านหน้าผมหวัดดีเพื่อนโอ้โหโคโน่มาดิ มาดิโหยิงไม่ได้แล้วครับทุกคนโหมันจุกดีจังวะ อุ้ย เมื่อกี้เสียงอะไรอ่ะทุกคนมีใครได้ยินเหมือนผมปะ ผมไม่มียานะครับผมต้องจูก่อนโอ้โหโอ้โห โอ้โหไปแล้วเด้อมาอยู่เลยเด้อ เหมือนเขาจะอยู่บนบ้านนะครับเอาแฟดไปก่อน ใช่ป่าวะ เอาระเบิดไปอีกครับหนึ่งดอกช็อตนี้เอาไม่ใช่ครับเขาเดินมาแล้วจ้าเอ๋อุ้ยหัวแตกโคตรเวอร์ ไฮไลท์เลยนี่โอ้โห ว้าวตัวนี้มีซองควงด้วยครับพอดีแหละผมจะได้ไม่แลกครับอยากได้ซองควงพอดีนะ เดี๋ยวผมไปหากินเห็ดก่อนนะฮะไม่รู้ว่ามันจะมีเห็ดหรือเปล่านะแถวเนี้ยเห็ดยิ่งหายากอยู่เลยครับเดี๋ยวไปอัพเกาะกันก่อนแล้วกันเนาะ เพราะว่าต้องใช้เป็นเกาะสามเนี่ย เกาะสองไม่น่าจะรอดดูจากทรงละ <laughs> เอาไปเลย สวยสวยสวยตอนนี้คนเหลือสามสิบสองคนนะครับค่อนข้างจะตึงอยู่เนาะทุกคนเนาะ โอ้โหยิงไปฮะหนึ่งดอกเมื่อกี้บอกเลยว่าเจ็บจัดๆเดี๋ยวผมขอฟาร์มเจ้าตัว อี พี ก่อนนะครับทุกคนเนี้ยเขาเรียกว่าเจ้าตัวอะไรนะ ไอตัว เอเลนเทอร์ นะครับทุกคนผมก็ไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่านะครับแต่ถ้าใครรู้ว่ามันเรียกไงก็คอมเมนต์บอกผมเลยนะฮะโอเคผมต้องขอโทษด้วยนะครับที่ช่วงนี้นะผมไม่ค่อยได้ตอบเมนต์นะครับเพราะว่ากำลังฝึกตัดต่อในคอมเนาะเพราะว่าทุกคลิปเดียวผมก็ฝึกตัดต่อในคอมหมดเลยนะครับแล้วก็รวมถึงปกด้วยนะครับเพราะว่าเราจะได้อัปเกรดช่องครับให้มันแบบว่ามีสีสันแล้วก็คุณภาพที่ดีขึ้นนั่นเองนะฮะเพราะว่ามือถือของผมมันก็เจ๊งไปแล้วนะครับโอ้โหจบจัดเลยฮะมาครับทุกคนครับได้เวลาเดินเกมของพวกเราครับทุกคนเพราะว่าถ้าอยู่นอกหมอกเนี่ยผมตุยแน่นอนนะครับเพราะว่ามันใช้ยาไม่ได้นั่นเองเนาะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะครับเกมนี้นะครับแต่ก็จะพยายามเล่นให้เต็มที่นะฮะถ้าได้ที่หนึ่งนี่คือโคตรเวอร์เลยนะทุกคนนะต้องบอกก่อนนะครับว่าเสียงผมเนี่ยค่อนข้างจะเป็นหวัดนิดนึงนะเพราะว่าเจ็บคอนิดนึงอะทุกคนรู้สึกว่าจะนอนดึกไปหน่อยนะครับช่วงนี้นะก็เลยเสียงแบบหมดนะคลิปนี้ก็เลยอาจจะแบบว่าเสียงแปลกๆนิดนึงนะครับแต่ก็จะพยายามแบบว่าพากย์ให้เต็มที่นะครับทุกคนโอเค อุ้ยคนลดไวอยู่นะ ยี่สิบสองคนแล้วนะครับแต่วงนี้คือไปไกลจัดๆเลยอะทุกคนวงคือบีบหนีผมไกลมากนะครับอุ้ยไอวอ ไอวอเยอะเกิน ก็ถือว่าดีอยู่ครับ เจอก่ออีกแล้วทุกคนเราต้องมาเป็นก่อสี่นะครับเวลาเล่นโซโล่ยิ่งผมเล่นแบบไม่ใช้ยาอีกอ่ะผมบอกเลยว่าก่อสี่จำเป็นมากครับเวลาเจอระเบิดเพราะว่าถ้าก่อสามโดนระเบิดนี่คือหายบืบเลยทุกคน โดนทีคือหายไปครึ่งก่ออ่ะแต่ถ้าเป็นก่อสี่น่าจะลดแบบทีละห้าสิบอยู่นะครับหรือเปล่านี้ก็ไม่แน่ใจนะแต่ถ้าใส่ของแต่งก็น่าจะประมาณยี่สิบห้า ยี่สิบสามเนาะเวลาโดนระเบิดนี่ฮะ เฮ้ยผมว่า red zone ลงตรงนี้มันมีตัวแน่นอนนะครับ เว้ยไอวอลด้านล่างนั่นแน่มีตัวนี่ว่าใช่หรือเปล่า เหมือนจะ fight กันอยู่นะครับเดี๋ยวเราไปลอยดีกว่านะครับทุกคน เผื่อจะได้แบบแจมสัก kill หน่อยอะไรอย่างงี้นะครับโอ้โหแต่เจ้าตัวเอเลนเทอร์ของผมคือน้อยมากนะครับหกอันเองอ่ะทุกคนดูดิ คือน้อยจัดอ่ะดูดิ แค่หกอันเองนะครับเนี่ย ไม่มีคนนี่ฮะไอเราก็นึกว่ามีนะ อืมไม่มีจริงว่ะทุกคน เออปืนอะไรวะน่ะ ตรงไหนอ่ะ อ๋อตรงบ้านฝั่งนี้นะฮะ โอ้ชิบหายละ ผมตั้งไอ้วอก่อนแล้วกันฮะ ปะเราไปเลยนะครับอยู่ต่อน่าจะตุยอ่ะไม่มียานะครับทุกคนเฮ้ยจะตุย อุ้ยมันยิงเจ็บนะปืนคาแน่เลยนะครับไม่ก็บาเลตอ่ะ อุ้ยผมเจอเห็ด ต้องกินเห็ดแล้ว มองหาเห็ดตั้งนานครับมาเจอตรงนี้โอ้โหแย่จัดเลยอะทุกคน เดี๋ยวผมแคมป์อยู่แถวๆนี้เลยครับไม่ต้องไปไหนฮะ นั่งไปวนมาอยู่นี่แหละอุ้ยมีตัวขี่รถอืม มีชายอีกแล้วเหรอเพื่อนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ ไปขี่ไปรอเล็งหัวครับปึ๊บนี่ไงโดนไปดิ โดนไปดิ ขอขอขออีกเม็ดโอ้โหไม่ได้ว่ะทุกคน โอ้โห ได้แค่สะกิดครับทุกคนผมอยู่กลางวงเลยว่ะทุกคน สิบสี่คนด้วยนะประเด็นอย่างเยอะอุ้ยเสียชีวิตเต็มเลย สองคนอ่ะเมื่อกี้ อุ้ยทำไมล้นจังอะ เสียชีวิตโคตรเยอะนะครับ ไม่มีตัวครับทุกคนโอ้โหโอ้โหปืนอะไรวะน่ะวีเดสชิบหายแล้ว โอ้โห เหลือแค่สามมันนะครับเจ้าตัวเอเลนเทอร์ของผม เดินมาเดินมาถ้าอยากโดนเปิดอ่ะมาดิโบไปหนึ่งดอกโอ้โห ขอกลางโคโน่มาทันครับเอ้ยไม่ใช่ขอกลางไอวอลมาทันฮะ ผมเสียโคโน่ไปแล้วนะตรงนี้นะ ต้องวิ่งชาร์จแล้วเอาจริง อยู่ต่อไม่น่าจะได้นะครับไอวอลก่อนเฮ้ยไอวอลไม่มีเสียง เฮ้ย ผมตั้งไอวอลไม่มีเสียง what ผมไม่เล่นกับตัวนี้ดีกว่านะครับอันตรายว่ะ วี เอส นะครับ ยิ่งเรามีแค่เอเลนเทอร์นี่คือแบบว่าจบจัดเลยนะ โดนตอดทีหนึ่งคือโอ้โห ปืนงูพิษนี่ครับยิงทีมันมีพิษออกมาไงทุกคน เฮ้ยทุกคนมีตัววิ่งมาโอ้มาดิ จะไปไหนเพื่อนอู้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 ซองยาด้วยครับ มามา เฮ้ยยิงไม่โดน ไปแล้วเด้อมาอยู่แล้วเด้อ มาดิมาดิมาดิเอาปะล่ะเอาปะล่ะ โอ้ตัวนี้ผิวจัดเลยครับทุกคน นี่เป็นงานต้องเจอระเบิดผม เอาได้นาไปกินให้โอตรงนี้หนึ่งดอกยังไม่โดน ปึ๊บหนึ่งทีอุ้ยเข้าไปแล้วว่ะเปิดเลยครับตรงเนี้ยโอ้อุ้ยหัวแตกโคตรเวอร์ไฮไลท์ไฮโล แต่ว่าผมเหลือก้อนเดียวครับผมต้องเข้าวงก่อนเนี้ย ถ้าไม่เข้าตอนนี้ผมตายแน่นอน เว้ยตั้งไอวอลก่อนครับด้านหน้ามีตัว ชิบหายละ ชิบหายแล้วหลังก็มี หน้าก็มาไอวอลก็ไม่มีอะเล่นยากแล้วงานนี้โอเคถือยูซี่ไว้ก่อนนะ กระทะช่วยผมด้วยกระทะอย่าเพิ่งทิ้งกันเพื่อนอุ้ยด้านล่างใส่กันว่ะทุกคนอุ้ยอยากยิงด้วยนะอยากยิงนั่นน่ะเอ้า ทำไมเป้าแดงอยู่วะเมื่อกี้แต่ยิงไม่ทันนะครับทุกคน เหมือนเขาจะหลบเหลี่ยมหินไปก่อนนะ อุ้ยใส่กันแล้วเพื่อนใส่กันเลยใส่กันเลยสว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 ย โหโคโน่ครบเครื่องจริงๆพวกเนี้ย เรื่องต้มยำไว้ใจเขาอะ ใส่กันไว้เพื่อนเอาเลยครับจังหวะนี้ทางด้านของไอวอลหมีโครามาใส่เข้าไปครับแต่เป็นไอวอลแดงครับชนะไปฮะ โดนเข้าหลังผมมาอีกเนาะโดนอ่ะเออจอดทิ้งช่วยหน่อยเพื่อนสวยสวยสวย มีตัวอยู่หลังผมนะเมื่อกี้ แต่เขาไม่เห็นผมหรอวะตอนนี้เหลือสี่คนนะครับ ตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านล่างตัวหนึ่งน่าจะอยู่ด้านหลังและอีกตัวหนึ่งคือไปไหนนี่ไงสองตัวสุดท้ายนะครับอยู่ตรงนี้ฮะ โอเคเหลือสามสามแล้ว โอ้ไม่ใช่คนนี่หว่านี่มันไอวอลฮะ ด้านล่างก็มีด้านหน้าก็มาครับทุกคนครับโอ้โหยากจัด ยากจัดครับแม่นางเฉิงตู่อุ้ยด้านหน้ามีต้องการโคโน่เลยครับถ้าไม่การตอนนี้คือผมตายแน่นอนมันเล่นสไน มาขอเคลียร์ตัวนี้ก่อนแล้วกันครับสวัสดีเพื่อนโอ้โหแตกไปดิ ขอยวอขอยวอขอยวอไอวออยู่ไหนขอแน่โอ้โหไม่มีเลยเธออุ้ยระเบิดระเบิดระเบิดชิบหายแล้วไอวอก่อนครับอุ้ย ปืนอะไรวะ เอาระเบิดไปกินเฮล อันนี้เป็นไอแวนฮะอ้าวโดนห้าสิบนะน่ะ ไม่ใช่ก่อสี่ไม่ใช่ก่อสี่เอามาดิมาดิเรียบร้อยชนะ บูย่าครับทุกคนเนี้ยโอ้โหโคตรตึงโคตรก๊อตนะครับทุกคนเนี้ยก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับคลิปนี้อาจจะไม่สนุกสักเท่าไหร่นะครับเพราะว่าผมพูดไม่ได้มากนะครับเพราะว่าตอนนี้กำลังเจ็บคออยู่นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายก็เปิดเรียนไปก็ตั้งใจเรียนนะครับทุกคนนะครับ